โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาเป็นเจ้าของปั๊มอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เลเวล2แล้วนั่นเองนะครับนะทุกคนว้าว ก็ของใกล้จะหมดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอสั่งของเพิ่มสักเล็กน้อยนะครับนะเดี๋ยวเราทำการเปิดร้านนั่นเองนะครับนะทุกคน โอเค สั่งอะไรดีครับ เดี๋ยวหาสั่งของก่อนนะครับ เอ้ยตรงนี้เราต้องซื้อตู้อะทุกคน เราต้องซื้อตู้มา1ตู้ครับโอเค เรามีเงินอยู่400นั่นเองนะครับนะทุกคน อันนี้เราก็ต้องสั่ง อันนี้เราก็ต้องสั่งนะทุกคน โอเค สั่งแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเงินเราหมดนั่นเองนะครับ โอเค รอของมาส่งนะ เอ๊ะ ตรงนี้น้ำมันใกล้จะหมดหรือยัง โอเค ยังครับ โอเค ขอเร่งหน่อยแล้วกัน โอเค อะไรมาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตู้หรือเปล่า โอเค ตู้เว้ยทุกคน เดี๋ยวเค ตู้มาส่งไวจัดเลยอะ โอเค โอเค สวยเลยครับ ตรงนี้ผมมีพัสดุอยู่นั่นเองนะครับทุกคน จาก EP ที่แล้วนะ โอเค นี่เป็นน้ำดื่มนั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ไป2ชั้นเลยดีกว่า โอเค อันนี้ทิ้งไปนั่นเองนะครับ โอเค โห พัสดุแม่งมาส่งช้าเหลือเกิน เดี๋ยวตั้งราคาก่อนแล้วกันนะทุกคน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตั้งราคาแบบเฮ้ย อันนี้ต้องปรับเป็น5บาทเลยวะทุกคน เดี๋ยวเราขาดทุนนั่นเองนะครับ โอเค โอเค ปรับ2อัน โอเค เรียบร้อย พัสดุมาส่งอีกแล้ว อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ เอาวางไปเลย โห แค่นี้ก็หมดแล้ววะทุกคน เย็ดเค อันนี้มันจะเปลืองๆหน่อยนะทุกคน โอเค มาอีกหนึ่งอย่าง อันนี้เป็นกะลอนสีน้ำตาลนะครับนะทุกคน โอเค เต็มพอดีว่ะ อันนี้เราต้องตั้งราคาใหม่หรือเปล่า เอาไม่ลงอีก เอาทำไมไม่ลงวะ บั๊กหรือเปล่า โอเค ปล่อยแม่งมัน เฮ้ย หรือยังไม่หมดวะ หรือว่ายังไม่หมด ทุกคน เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห มันยังไม่หมดไว้ทุกคน โอเค มันก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ถ้ายังไม่หมดก็ทิ้งไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ราคาเท่ากันไหม โอเค เท่ากันอยู่ อันนี้เราต้องปรับราคาใหม่ไหม โอเค ไม่ต้องปรับ อันนี้ล่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ โอเค เปิดร้านได้ โอเค เราเปิดร้านเลยดีกว่านะครับ มาเลยครับลูกค้า ลูกค้าทุกท่านครับ ร้านนี้ยินดีต้อนรับนั่นเองนะครับ ร้านลุงอาร์มนั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับ น้ำมันก็พร้อมจะให้บริการแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปเลือกของได้เลยนั่นเองนะครับ เปิดแล้วร้านค้า เลือกได้เลยนะครับ หยิบได้ตามสบายเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ เฮ้ย แล้วมึงไม่มีตะกร้าหรือไงวะ <laughs> มึงใส่กระเป๋าหรือเปล่า โอเค โอเคครับ 2 ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นเงิน 100 บาทนั่นเองนะครับ ทอน 23 บาทเนาะ 2 3 แล้วก็ 50 1 2 3 โอเคครับ ขอบคุณนะครับ โห ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วเว้ย ลูกค้าเริ่มมา เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ ทุกคนเราสามารถทำอะไรได้มั่ง เฮ้ย ตรงนี้สามารถ ซื้ออะไรได้อีกเนี่ยทุกคน ซื้อมาดีไหม ซื้อมาเลยดีกว่า จะได้แบบว่ามีอะไรหลายๆอย่างนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ บัตรเครดิตนะครับ 54.28 โอเคครับ ขอบคุณนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวผมใช้นี้เลยแล้วกันนะครับ นะ ให้มันเร่งๆมาส่งหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้มันเป็นอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ วางได้หรือเปล่า โอเค วางได้ เฮ้ย ใช่เหรอวะ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ตั้งราคาเลย ไอ้ <laughs> ห่า ผมลืมว่ะทุกคน ไม่ได้ลืมนะ มันไม่ทันนะทุกคน ลูกค้ามาหยิบไวเกิน อ่ะ โอเค 1 สตางค์ก็เอานะทุกคน โอ้โห แม่ง ฉลาดจัดเลยอ่ะ คนเนี้ย คนนี้ฉลาดจัดเลยอะทุกคน รีบหยิบใหญ่เลยอ่ะ 30 39 โอเคครับ ขอบคุณครับ ไม่ทำไมเงินเราไม่ขึ้นเนาะเมื่อกี้ ทอนผิดหรือเปล่า เอาโห รถต่อแถวเว้ย รถต่อแถวเว้ยทุกคน เอาเลขเข้ามาครับ เลขเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับ สินค้าข้างในนะครับ พร้อมให้บริการแล้วนั่นเองนะครับ จะเป็นน้ำดื่มหรือไม่ก็เป็นน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถ หยิบได้เลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้จะเติมน้ำมันนั่นเองนะครับ โอเคครับ คุณลูกค้า รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โห เติม 55 บาท โอเค กดยาวๆไปเลยนั่นเองนะครับ โอเค นิดนึง โอเค เกินเล็กน้อยไม่เป็นไร ตังไอ้หนู ตัง โอเคครับ ขอบคุณนะครับ โอเค เราจะเลเวล 3 แล้วนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าพูดติดขัดต้องขออภัยด้วย โอ้โห เติมน้ำมันอีกแล้วเว้ย สบายใจกูแล้ว สบายใจกูแล้ว อุ้ย 60 บาทคนนี้เยอะกว่าคนเมื่อกี้อีกนะ 60 บาท อีกนิดนึง นิดนึง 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 โอเคครับ ขอบคุณนะครับคุณลูกค้า โอเค คนนี้จะเติมหรือเปล่า คนนี้จะเติมหรือไม่ เติมหรือเปล่า โอเค ไม่น่าจะเติมนะทุกคน ทำท่าอย่างนี้แล้วกูเข้าใจเลย เดี๋ยวกูไปรอตรงเคาน์เตอร์เลยนะทุกคน โอเค หยิบได้เลยครับ หยิบได้เลย เปิดประตูได้เลยนั่นเองนะครับ โอ้โห เกมนี้มันเหมือนมันบั๊กนะทุกคน มันน่าจะเปิดประตูได้นะ มันแบบก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับเกมนี้ แต่ก็พอเล่นได้อยู่ เพลินๆนะครับทุกคน โอเคครับ อุ้ยทอน10 บาท 51โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เลเข้ามาครับ เลเข้ามาเลยเลยนั่นเองนะครับ โอ้ยรถต่อแถวกันเป็นแลบอ่ะ เอ้ยเลเวล 3แล้วนั่นเองนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวขอดูสักหน่อยครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ เลเวล3สามารถจ้างได้หรือยัง โอเค จ้างได้แล้วทุกคน เราสามารถจ้างคนล้างรถได้นั่นเองนะครับ จ้างมันเลย เฮ้ย เท่าไหร่นะ โอเค ตังจิ๊บจิ๊บมา จ้างเลย โอเค เรามีพนักงานแล้วนั่นเองนะครับ พนักงานล้างรถนะทุกคน ตรงนี้นั่นเองนะครับนะทุกคน เราสามารถล้างรถได้ด้วยนะทุกคน โคตรจะดี โอเค เรามีพนักงานล้างรถละ ตรงนี้มันยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ ล้างรถหยอดเหรียญไว้ทุกคน เดี๋ยวผมขอปรับราคาเลยดีกว่า อันนี้ปรับเป็น 20 บาทไปเลย ค่าบริการนะทุกคน เพราะว่าเรามีลูกน้องเราต้องแบบเต็มที่เล็กน้อยนั่นเองนะครับ เอาเป๊ะๆไปเลย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปคิดเงินก่อนนะ ฝากด้วยนะครับ คุณลูกน้อง โอเค ลูกค้าเต็มร้านเลยว่ะ ทำไมมันต้องต่อแถวกันวะ เราทำที่จอดรถเพิ่มได้ป่าวะ เออ มันต้องมาจอดติดกันอะ แม่งเสียดายมากเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเราช้าก็คือ อุ้ย กดผิดว่ะ โอเคครับ โอเค เรามีตังค์400ว่ะทุกคน โอ้โห รถต่อแถวก็เลยว่ะ แม่ ไม่เห็นมีใครมาล้างรถวะ เฮ้ย เราจ้างลูกน้องมานะเฮ้ย เราเสียตังค์มานะ มาล้างรถกันหน่อยเร็ว เฮ้ย ไม่มีใครล้างรถเลยอะ เอาเลขเข้ามาหน่อยครับ เลขเข้ามาเลย โอเคครับทุกคน เมื่อกี้แบตหมดนั่นเองนะครับนะทุกคน โอเคครับ มีคนมาล้างรถแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ผมได้ทำการไปซื้อน้ำยามานั่นเองนะครับนะทุกคนดูดิ ก็โอเคนะทุกคน เวลาล้างรถก็เป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห โคตรเท่เลย คนล้างเราก็ยืนเฉยๆนะทุกคน รับเงินด้วย โอเค ตรงนี้ก็สุดยอดนั่นเองนะครับ ตรงนู้นน้ำมันหมดนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำการเติมน้ำมันสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า โอเคเดี๋ยวเราสั่งน้ำมันมาเพิ่มดีกว่า นี่นะครับถ้าใครแบบว่า ไม่มีคนมาล้างรถนะครับก็มาซื้อน้ำตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเป็นพวกน้ำยานั่นเองนะครับทุกคนก็ทำการซื้อได้เลยนั่นเองครับตอนนี้เรามีเงินอยู่200ครับแล้วก็ทำการสั่งมาเลยนั่นเองนะครับโอเคเร่งให้มันรีบมาส่งสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับลูกค้าเรารอนะทุกคน โอ้โห เกือบชนเจ้าของร้านนะเนี่ย โอเคน้ำมันหมดนะครับเขาก็รีบไปเหมือนกันนะทุกคน เอ้ยไม่มีคนมาล้างรถเลยเหรอ อ๋อแสดงว่าลูกน้องเรานะครับหมดเวลางานแล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห อะไรวะ หมดเวลางานปุ๊บก็ไปเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าลูกน้องเราไปไหนนั่นเองนะครับ ปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับนั่นทุกคนหมดเวลาแล้วนั่นเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนขอคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วกันนั่นเองนะครับของวันนี้เนาะ ก็เสียงเริ่มไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเติมน้ำมันคนนี้ก่อนนะครับ60 บาท60 บาทโอเค54 55 57 58 59โอเค ขอเงินด้วยครับโอเคครับขอบคุณนะครับคุณลูกค้าโอเคครับทุกคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนั่นเองนะครับทุกคน ก็เอาพนักงานล้างเราไม่มีก็ยังไงครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับอ๋อเขาน่าจะล้างเองนะทุกคนแล้วก็มาจ่ายเงินหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับมาซื้อของนั่นเองนะครับ โอเคซื้อของ พนักงานเราล้างหมดแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็ 26.74 โอเคครับขอบคุณนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเงินสดนะครับโอเคไม่ต้องทอน ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับนะทุกคนโอ้โหลูกค้าก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับ